ต้องต้องจิ้มตัวนี้
อ่าครับ ตอนนี้ก็คือระบบซิงค์ได้ได้เข้ามาตรงนี้ละ
อ๋อ
เนี่ยครับนี่จะเป็นอ่าเครือข่ายของไอ้เครือข่ายน้องเนาะแล้วก็เป็นแบตอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเค ครับผมครับโอเค
อ่า
โอเคนี่เข้าใจแล้วแล้ว
อ่าจะเลิกถ้าจะกดเป็นอ่า โฟน นะครับ นี่คืออ่าโฟนนะครับอ่าเครื่องปัจจุบันก่อน
อ่า
ถ้าจะกดโทรหาคนอื่นนะครับเพราะว่าโฟนเนี่ยนะครับโฟน
เดี๋ยวลองกดหาให้
นะ ใช่ครับอ่าลองกด
ส่วนอะไรอย่างครับ
แปดเก้า
แปด
ครับ
เจ็ดห้าเจ็ด
ได้เมมชื่อไว้เป็นภาษาอังกฤษก่อน
ครับเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด หนึ่งศูนย์สองหก
โอ้นี่นะครับ
ใช่ครับอ่ากดโทรที่นี่ก็ได้หรือว่ากดโทรที่นี่ก็ได้
อ๋อ
นะครับ
ใช่แล้วครับ ได้ครับ
ที่ก็หัก phone book นะครับอันนี้ phone book เนี่ยครับรายชื่อมีนี่หมดแล้วเนี่ยครับ
ครับ
รายชื่อมีนี่หมดแล้วเนาะ
อ๋อ
ครับจะโทรหาใครก็ไม่ไม่ได้เมมชื่อ
ตอนมาได้เม้มจื่อแม่ไว้ลืม
อ๋อ
เอาพวกมันเหมือนมีขึ้นเนาะ
มันมาได้มันมาได้ขึ้นหูครับ
เออ
อ๋อ
อ๋อที่ทำเอง
อันเขาอีไปเลยนะ
อ๋อต้องเอามีจื่อ
ไม่เป็นไร ส่วนในอย่างครับ
แปด เก้า
แปดเก้า
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ด
หนึ่งศูนย์สองหก ศูนย์สองหก
นี่นะครับเนาะ
ครับ
เอากดรัด
กดอ่าตอนนี้เป็นวางตอนนี้เป็นโทรกดนี่ก็ได้โอเคนี่ก็ได้เนาะ
ครับ
กดได้ออก กดได้ออก กำลังโทรหานะครับ
ขึ้นไหมแม่ ไม่มี
ว่าเน็ตเอาเน็ตมันก็
ต้องโทรหาอัน เนอะ
ก่อน
history
ว่าต้องให้โทรหาผมก่อนลองโทรหาผมรู้ได้ก็ครับ
นี่นะครับ history เนี่ยตัวนี้เนาะ
เบอร์ไหน
ศูนย์แปดเก้านะกันแม่
โอ้แม่
dial นี่คือโทรนะครับทำไม
เจ้า
อ่า
โทรบัตรติด
อ่ะ
ฮัลโหลครับ
อ๋อมันไม่ได้ขึ้นนี่กะครับ
นี่เหรอขึ้นเลยเหรอครับ
อ๋อ
วางไว้แล้วมันก็ครับ
เจ้า
วางไปละ
นั่นเนาะมิส
อ่าได้แล้วครับ
ครับ
คอล
ได้แล้วครับโอ
ใจครับ
อ๋อเจ้า
เคครับ
นี่เนาะ
โอเค
เจ้า
คือเราสามารถห้าตีนี่ก็ได้
ครับ ครับผม
แล้วก็วางตีนี่ก็ได้
ครับครับ
นะครับ เวลาคำสั่งเสียงก็เพียงอ่าสั่งไปว่าคอ ได้เมมอันไหนเป็นภาษาอังกฤษก่อนเมมจื่อเป็นภาษาอังกฤษมีก่อนครับ
เออเมนเมนไว้เลย
มันต้องมันต้องอู้เป็นภาษาอังกฤษเนาะเนี่ยเนี่ยครับเดี๋ยวดูในโฟนบุ๊ก
เจ้า มาเดอร์ตัวเองเมนไว้มาเดอร์เหรอ
อ่า จะต้องอู้เป็นแบบ ต้องอู้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ
เจ้า
ถ้ามันจะมาขึ้นเนาะเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะขึ้นเป็นทีเป็นสี่เหลี่ยม
อ่า
อ๋อ
สี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะไทยนี่เนาะ
อันเด
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยว
หาไทยโทรหาไทยนี่เนาะ
สมมุติว่าตะกี้ถามกันนะอันนี้เนาะอู้อู้ได้ไหมเราตะกี้ครับ
นะครับ
มาเดอร์
ค้นหาตัวนี้เนาะ
อ่าถ้าสมมุติอ่าเฮาง่ายๆเลยคือเฮาอยากบ่ต้องไปกด อ่าอย่างละก็คือมากดตรงคำนี้นะครับ history นี่คือประวัติการโทร
อ๋อ
นะครับกดตรงนี้เลย history เนี่ยครับจะมีรายชื่อที่เฮาโทรตะกี้นะครับโทรหาแม่เนาะกดกดนี้เลย
อ่า
แล้วก็ dial นะครับ อ่า ครับ
นี่ต้องวางไว้เนาะ
ครับวางไว้เลยก็ได้ เดี๋ยวสกรรมจะโทรหาเนาะ
ติดก่อนครับ
มาติดเลย
ตะกี้ยังติด
อืม
ตะกี้ก็ติดตะกี้เครื่องนี้ดังเหมือนก่อน
ครับ
ก็สัญญาณนะนะ
สัญญาณนี้นะครับเนี่ย
Delete นะครับเพลงนี้จากแหนมรณเดชนั่นเองอันดับ สิบสาม
อ๋อ
ในชาร์ตของเรานะครับ Lucky Number ครับ
ตะกี้ติดเนาะ
ของเราเดอะ
ครับ
Greenery ร้องนะครับ
ไม่มีแล้ว
เป็นยังอันนี้เดี๋ยวค่อยหาเกี่ยวกับเกียร์เนี่ยครับบวก
เกี่ยวกับเกียร์
อ๋อเสียเนาะเดี๋ยวต้องมา
ครับ ครับบอกไปขึ้นได้พี่ขึ้นไป
ขึ้นเนาะ
ขึ้นได้ขึ้นมาสิ
เลยขึ้นไปไม่ต้องถอดพี่ขึ้นไปเลย
อ่า ขึ้นมาเลยค่ะ
ขึ้นไปเลย
โอเค
ตามสบายครับ
ของเบอร์น้องผมมีก่อนลองลองโทรพอนี่ถ้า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 จะเอาคำคำคำสั่งเสียงก็ได้เนาะ
ครับ
อ่าตะกี้มันมีอ่าตัวไหนของก็มีชื่ออย่างก็ชื่อไผ่อีเนาะคอไผ่อีเนาะ
ครับ อ่า
Please say a command.
โฟน
น้องน้องโอนะครับ
Phone, say a command.
คอโอ
What name?
น้องโอ
มันมันบ่ได้นะ
Calling non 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 cell.
ได้ก็ได้ฮะ yes
นี่ก่อน มันแบบนี้อะ ขออภัย นะ
Please say a command.
คอน้องน้อง
นี่แล้วก่อนมันจะมารุดมันจะสอบรุดนะ
Calling Nong Nong on cell.
นี่เมมไม่หมดเลยมันก่อน
ครับผม
นี่คือนะ
แต่มันมันรุดนะหนอเขาเนาะ เหมือนมันรุดอะครับ ว่ามันคอไปแล้ว
มันมันใช่เนาะ